ผู้ชายคนนี้เป็นท่อนไม้หรือไง พรหมลิขิต หล่อใสซะขนาดนี้ ได้คุยกับสาวสวยแบบเธออีก ไม่เพียงแต่ จะไม่นัดเธอออกไปเดทแล้ว ยังจะลากเธอไปเล่นเกมอีก ใช่ไหมล่ะ ช่างเป็นคนโง่ซะจริงๆ เพราะสิ่งแรกที่เขาคิดไม่ได้จะมาหาฉันเลย จากนั้นล่ะ เป็นไงต่อ เธอก็ไม่ได้นัดเขาไปเดทหรอ คนโง่แบบนั้น ให้ฉันเป็นแค่เพื่อน แล้วฉันจะเอาตัวเองแทรกเข้าไปได้ไงล่ะ ฮะ เธอก็โง่เหมือนกันนะ โคตรพรหมลิขิตลอยมาตรงหน้าแท้ๆ เธอยังจะมัวคิดมากอยู่อีก สุดท้ายไม่สมหวังละสิ หมิ่นห้วย ฉันจะแนะนำผู้เชี่ยวชาญให้เธอคนหนึ่ง ใครหรอ เธอเก่งมากเลยนะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา ไม่ว่าจะผู้ชายหรือผู้หญิงก็ดูขาดหมด ให้เธอสอนเคล็ดลับอ่อยผู้ชาย และไปแย่งเขากลับมาสิ เธอเป็นบ้าเหรอ เขาแต่งงานแล้วเหรอ เธอชอบเขาไหม พูดความจริงมานะ แค่นั้นก็พอแล้ว ความรักมันคือการเห็นแก่ตัว ถ้าพลาดพรหมลิขิตแบบนี้ไปแล้วก็ เธอได้เสียใจไปตลอดชีวิตแน่ เธอนี่มันร้ายจริงๆ แช่ฟองสบู่นานเกินไปหรือเปล่า น้ำเลยเข้าสมองไปหมดแล้ว คิดแต่อะไรไม่รู้ไร้สาระทั้งนั้น ฉันพูดจริงนะ ถ้าใจหวั่นไหวก็ต้องลงมือสิ หุย ตั้งแต่อยู่กับหมูน้อยก็ไม่ได้นอนกอดเธอ แล้วก็พี่สาวนานมากแล้ว คิดถึงความรู้สึกนุ่มนิ่มแบบนี้จัง ทำไมเธอถึงเหมือนสาว เอส พี ขนาดนี้ล่ะ ใช่น่ะสิ ฉันจะทำให้เธอรู้จักโลกของผู้ใหญ่เป็นยังไง วันนี้พี่จะพาน้องไปขึ้นสวรรค์เองนะ เธอ เธอทำอะไรอะ่ะ ปล่อยนะ ปล่อยนะ ฉันจะนอน อย่า อย่าจับตรงนั้นมันจักกะจี้นะ อ้าย ฮ่า เธอก็เริ่มรู้สึกแล้วไม่ใช่หรอ อ้า ปล่อยนะ ปล่อยฉันนะ ฮ่า อย่า อย่าทำกับฉันแบบนี้ อย่า ฮ่า ผิดผีจริงๆเลย กล้ามายั่วยวนฉันเหรอ เดี๋ยวดูว่าฉันจะจัดการเธอยังไง ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว ฉันยอมแล้ว กลับมาแล้วเหรอ อืม เดี๋ยวฉันทำบะหมี่ให้กิน ดีเลย เธอล่ะ กินอะไรแล้วหรือยัง ฉันอยู่คนเดียว กินไม่ลงหรอก งั้นฉันก็ทำบะหมี่ให้เธอกินด้วยแล้วกัน ฮ่าฮ่าก็เอาสิ ทำไมของนายไม่มีไข่ดาวล่ะ มันเหลือแค่ฟองเดียวน่ะ เธอกินเถอะ งั้นนายกินคำหนึ่ง อ่า เธอรีบกินเถอะ เดี๋ยวฉันทำความสะอาดแล้วตามไป โอเคได้ น้องสาว คุยอะไรกับเธอบ้างไหม เอิ่ม เพราะฉันจะทำโปรเจกต์นี้ต่อไปแน่นอน นายต้องดูแลตัวเอง ให้ดีที่สุดเข้าใจไหม เพื่อพวกเรา เพื่อพวกเธอ ฉันจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุด ฉันจองคอร์สอบรมเกี่ยวกับการเอาตัวรอดในที่กันดารที่ฉันพอจะหามาได้ ไว้หมดแล้ว แล้วก็ แล้วก็คอร์สออกกำลังกายที่มีรีวิวดีที่สุด ฉันก็จองไว้หมดแล้ว เดี๋ยวฉันจะจัดตารางให้นาย นายห้ามแอบขี้เกียจเด็ดขาดล่ะ ได้สิ ก่อนอื่น นายรีบกินก่อนเถอะ บะหมี่จะอืดหมดแล้ว มานี่ มานี่แล้ว ฉันจัดตารางให้นายเสร็จแล้ว นาย ทำอะไรน่ะ จริงจังหน่อย ฉันจริงจังมากนะ เลยอดไม่ไหวที่จะ